What the fuck What อะไรกันนี่ โอ้ยโคตรเท่ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม Garena RoV Realm of Valor สำหรับวันนี้ผมเองก็จะพาเพื่อนๆมาดู skin ใหม่ของ ZANIS นั่นเองนะคุณผู้ชมเป็น skin ระดับ limited โคตรๆนะฮะเพราะว่า skin นี้ผมไม่เคยเห็นจากเซิร์ฟไหนๆมาก่อนไม่ว่าจะเป็นไต้หวันหรือเวียดนาม คือมันไม่มีขายนะครับ และมันมีที่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดียวเท่านั้น โอ้โห อะไรมันจะงดงามขนาดนี้ครับคุณผู้ชม โอ้สำหรับ skin นี้นะฮะมีชื่อว่า BLOOD Knight นะฮะคือชุดเกราะตรงเนี้ยผมไม่ได้สนใจ ผมสนใจแค่หอกนะครับคือหอกมันมีลูกตาด้วยคุณผู้ชม แล้วลูกตามันขยับด้วยครับผมนึกว่า The Lord of the Ring ฮะโอ้ตายแล้วมีเอฟเฟกต์ชุดด้วยนะฮะเป็นอัศวินมังกร และยังมีเอฟเฟกต์ไฟสุดเร่าร้อนด้วยนะฮะเวลาใส่ skill ทำไมมึงเข้าไทยมามึงไม่เปิดขายเสือกเป็นกิจกรรมเฉยวิธีที่จะได้รับ skin นี้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องรอกิจกรรมจากแฟนเพจ Shopee แฟนเพจนี้นั่นเอง โอ้โห ตายแล้วโฆษณาโปรโมทให้เขาฟรีด้วย ตังก็ไม่ได้ คนดูก็ไม่ได้ โอ้ตายตายตายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้ skin ของเจ้า ZANIS นะครับผมเกรงว่าเราเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมารอดู live stream สดตอน5โมงของวันที่ 7 กันยานะครับผมแล้วก็รอร่วมลุ้นกิจกรรมนะครับแจก Garena Shell นะครับทั้งหมด 99 รางวัล และอาจจะมีการช้อปปิ้งนะครับผมผ่านเว็บไซต์ของ Shopee มันนี่แหละ แล้วก็เราอาจจะได้โค้ดมาแลกรับ skin หรือเปล่า อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะครับแต่จากกิจกรรมที่มันบอกนะครับก็คือ RoV เผย skin ZANIS สุดใหม่นะครับผมที่ Shopee Facebook พรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นตอนไลฟ์สดเป็นที่แรกและพบกับคอสเพย์ ZANIS พร้อมร่วมเล่นกับเหล่าคอสเพย์นะครับสาวสุดเซ็กซี่เลยนะ ใช้คำว่าเซ็กซี่นะฮะแถม happy กับของแจกด้วย happy ซะด้วยนะฮะใครที่อยากได้นะฮะแชร์รอเลยครับผมแม่เป็นไง และส่วนตรงนี้นะฮะก็มีแอบแฝงนะครับผมในการเติมซื้อ Garena Shell คืออันนี้กูปิดแม่งเลยกูไม่โปรโมท <laughs> เดี๋ยวกูไม่ได้ตังค์ <laughs> ก็สำหรับกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าให้ผมเดานะคือเราต้องรอวันที่ 7 หลัง5โมงเย็นนะครับ skin นี้อาจจะเปิดขายภายในเกมก็เป็นได้ หรือถ้ามันไม่เปิดขายนะครับ มันให้เราไปเล่นกิจกรรมฝากผ่านแฟนเพจ Shopee ของมัน เพื่อเอาโค้ดมาลุ้นแลกรับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าค่ายกาลีตืดๆเนี่ยมันเห็นแก่ตืดๆนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงฮะ skin นี้จะเอามาเปิดขายในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับราคาก็ประมาณตืดๆตืดๆตืดๆกันเข้าไปนะครับผมก็น่าจะเกินประมาณ 600 ถึง 900 บาทนะครับหรือถ้าดวงดีหน่อยอาจจะลงเป็นลอตเตอรี่ก็ว่าได้ นะครับก็ดวงอัตราการ drop ก็อาจจะ 0.0.0.0.1% นะครับผมก็ประมาณนั้นก็รอติดตามกันดูนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบ skin ใหม่ของเจ้า ZANIS นะครับผม BLOOD KNIGHT นะครับก็ติดตามกิจกรรมได้เร็วๆนี้เลยนะครับผมพูดแค่นี้นะว่าแฟนเพจมันแฟนเพจ Shopee นะครับก็ไปดูกันได้เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ของเจ้า skin นี้กันดีกว่านะครับสำหรับชุดเกราะของมันเนาะก็จะคล้ายๆกับเป็นชุดเกราะมังกรนะครับผมตามชื่อมันเลยนะฮะก็คืออัศวินมังกรนะครับตรงนี้เป็นมังกรแน่นอน 100% นะครับส่วนหอกเนี่ยน่าจะเป็นตรงปลายคีบหรือปลายฟันของมังกรเนาะแล้วก็มีลูกตามังกรไว้ด้วยนะครับถือว่าออกแบบมาได้ดุนะครับผมดุดันนะครับแต่ไม่ได้เท่นะครับถ้าเท่เนี่ยต้องเป็น skin นี้อันนี้จะออกเท่ๆหล่อๆนะครับส่วน skin นี้จะออกเป็นดุดันหน่อยนะครับผมสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับส่วนตรงหอกเนี่ยผมปลื้มมากโคตรชอบนะครับเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง ANGEL DEATHGAME ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบขอบคุณครับบ๊ายบายวู้ฮู้